สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีความน่าสนใจ อีกหนึ่งคลิป สิ่งที่เราทำได้ทุกอย่าง ง่ายๆนะครับ แต่ มีประเทศหนึ่งที่ทำไม่ได้ นะครับ คือประเทศเกาหลีเหนือ สิ่งที่เราทำได้ แต่เขาทำไม่ได้นะครับ มีอยู่สิบอย่าง สิบสิ่ง ธรรมดาทั่วไปแต่ห้ามทำในประเทศเกาหลีเหนือเด็ดขาดนะครับมีอะไรบ้างจะมาฟังด้วยกันนะครับ สิ่งธรรมดาธรรมดานะครับที่ทั่วโลกเขาทำกันอยู่เป็นกิจวัตร แต่ที่ประเทศเกาหลีเหนือไม่สามารถทำได้ ซึ่งบางความผิดหากผู้ใดฝ่าฝืน อาจมีโทษถึงประหารชีวิตเลยทีเดียวนะครับ ย้อนไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับสำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งนะครับยืนยันว่า รัฐบาลเกาหลีเหนือ ที่นำโดยผู้นำคิมจองอิน สั่งประหารชีวิตหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปี ต่อหน้าสาธารณชน จากฐานความผิดฟังเพลง เคป๊อป นะครับ จากเกาหลีใต้นะครับตอกย้ำความเป็นเผด็จการที่ปฏิเสธ ไม่ให้ประชาชนเข้าถึงวัฒนธรรมของโลกภายนอก นอกจากการลิดรอนสิทธิเสรีภาพแล้ว ยังมีกฎแปลกๆอีกหลายข้อ ที่รัฐบาลสมสมแดงนะครับบังคับ ใช้แก่ประชาชน รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่มีโอกาสผ่านเข้าไปเยี่ยมชมดินแดน สุดลึกลับแห่งนี้ และนี่คือสิบ การกระทำธรรมดานะครับที่คนทั่วโลกเขาสามารถทำได้แต่ชาวเกาหลีเหนือไม่สามารถทำได้ นะครับผม หนึ่งนะครับ ห้ามใช้อินเทอร์เน็ต โอ้โหไม่ได้ใช้นี่ ถ้าเป็นคนไทยนะ อยู่ไม่ได้ครับ รัฐบาลเกาหลีเหนือมีการควบคุมอินเทอร์เน็ต อย่างเข้มงวด อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ของรัฐนักวิทยาศาสตร์ และนักศึกษาเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ ส่วนประชาชนทั่วไปรัฐบาลควบคุม โดยใช้เครือข่ายของรัฐที่เรียกว่า กวางมยอง นะครับ ซึ่งอินเทอร์เน็ตถือเป็นภัยคุกคามร้ายแรง เพราะมันเป็นเครื่องมือที่สามารถใช้เชื่อมโยงผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกได้นั่นเองนะครับ เรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สอง ห้ามยิ้ม อะไรวะ ห้ามยิ้มวันที่แปดนะครับวันที่แปดกรกฎาคมนะครับ นะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ นะครับเมื่อรัฐบาลเกาหลีเหนือสั่งห้ามประชาชน ยิ้มในวันที่แปดกรกฎาคม ซึ่งเป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของ คิมอินซุง คิม ฮิวซุงนะครับผม ผู้นำคนแรกของเกาหลีเหนือ ที่ประชาชนต้องทำในวันนั้นคือ การพากันไปเคารพรูปปั้น ของคิม ฮินซุง และวางดอกไม้ ไว้อาลัยอย่างสงบหากใครยิ้มแย้มแจ่มใสในวันดังกล่าว ก็อาจถูกส่งไปยังค่ายกักกันหรือโดนประหารชีวิตแน่นอน การดื่มเหล้า จัดงานวันเกิดหรืองานฉลองอื่นๆก็มีความผิดด้วยเช่นกันนะครับในวันที่แปดนะครับผม เรื่องที่สามนะครับ ห้ามดูโทรทัศน์หรือฟังวิทยุต่างประเทศ ชาวเกาหลีเหนือไม่ได้รับอนุญาตให้รับชมรายการโทรทัศน์หรือฟังวิทยุของต่างประเทศเช่นเดียวกับอินเทอร์เน็ต พวกเขามีโทรทัศน์ที่ดำเนินการโดยรัฐบาลของตนเอง ทำให้ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนสารคดี หรือข่าวปัจจุบัน เป็นสื่อที่รัฐผลิตเองทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ข้อที่สี่นะครับ ห้ามขับรถ เกาหลีเหนืออนุญาตให้ประชาชน มีรถยนต์ใช้ในอัตราส่วน หนึ่งในร้อยคนเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่คือเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐ ส่วนคนทั่วไปต้องใช้บริการรถขนส่งสาธารณะหรือใช้จักรยานเป็นหลัก ซึ่งในความเป็นจริงผู้ที่ต้องการเดินทางบนถนนส่วนใหญ่คือเพศชาย เนื่องจาก ผู้หญิงเกาหลีเหนือจะทำงานที่บ้านและดูแลครอบครัวเป็นหลักนะครับผม เรื่องที่ห้านะครับ ห้ามออกนอกประเทศ การเดินทางออกนอกประเทศทุกครั้งต้องได้รับอนุมัติจากรัฐบาล แต่ถ้า ถ้าว่ากันตามตรงนะครับประชาชนทั่วไปไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ มีหลายคนต้องเสียชีวิตขณะพยายามหลบหนี ส่วนใครที่ถูกจับในระหว่างทางเจ้าตัวพร้อมสมาชิกในครอบครัวทุกคน ต้องไปอยู่ค่ายกักกัน และถูกใช้แรงงานจนเสียชีวิต เรื่องที่หกนะครับ ห้ามใส่กางเกงยีน เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด คิมจองอินได้ออกกฎระเบียบทางวัฒนธรรมการแต่งกาย ด้วยการสั่งห้ามประชาชนใส่กางเกงยีนรัดรูป กางเกงยีน ขาด แบบ แบบแฟชั่น นะครับเจาะรูเจาะปากนะครับ เนื่องจากมองว่าเป็นการกระทำของคนในโลกทุนนิยม เรื่องที่เจ็ดนะครับห้ามโทรศัพท์ไปยังต่างประเทศ การโทรศัพท์ไปยังต่างประเทศอาจทำให้คุณเสียชีวิตได้เลยทีเดียว ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปี สองพันเจ็ด ที่รัฐบาลเกาหลีเหนือประหารชีวิตหัวหน้าโรงงานคนหนึ่งต่อหน้าประชาชน หนึ่งแสนห้าหมื่น คนในสนามกีฬาด้วยการยิงเป้า จากความผิดแอบมีโทรศัพท์หลายเครื่อง ที่เอาไว้โทรข้ามประเทศ เรื่องที่แปด ห้ามเลือกอาชีพทำกิน คนเกาหลีเหนือไม่มีสิทธิ์เลือกงานเพราะหลังเรียนจบชั้นมัธยม ประชาชนทุกคนต้องเข้าร่วม กองทัพผู้ชายประจำการเป็นทหารสิบปีส่วนผู้หญิงประจำการ ถึงอายุ ยี่สิบสาม ปี และเมื่อออกจากกองทัพแล้วพวกเขาจะได้รับมอบหมายงาน ในชีวิตที่เหลืออยู่จากรัฐบาล ซึ่งจะไม่สามารถเจรจาต่อรองอะไรได้เลย บางคนก็ถูกให้ไปทำเกษตรกร เป็นคนงานทั่วไป ดูแลงานจราจร หรือเป็นครูสอนหนังสือ และทุกคนจะมีวันหยุดวันเดียวเหมือนกัน คือวันอาทิตย์หยุดวันอาทิตย์วันเดียวครับผม อาชีพเรื่องที่เก้านะครับขอโทษนะครับห้ามไว้ทรงผมตามใจชอบ ผู้หญิงเกาหลีเหนือมีทรงผมให้เลือกประมาณสิบสี่แบบ แต่ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วถูกบังคับให้ไว้ผมสั้น ส่วนผู้ชายไม่อนุญาตให้ไว้ผมยาวเกินสองนิ้ว หรือราวห้าเซนติเมตร และห้ามเซ็ตผมตั้ง หรือย้อมสี เพราะไม่ถือเป็นทรงผมแบบเพราะถือเป็นเป็นทรงผมแบบสังคมนิยมนะครับเซ็ตผมตั้งผม นะครับผมโกรกผมสีนี่นั่นไม่ได้ครับผม หากใครไว้ทรงผมอื่นนอกจากที่รัฐบาลกำหนด เขาเท่ากับว่าพวกเขากำลังแสดงพฤติกรรมต่อต้าน ต่อชาติ เรื่องสุดท้ายครับ ที่รัฐบาลเกาหลีห้ามทำก็คือห้ามไม่รักรัฐบาล นะครับ ชาวเกาหลีเหนือทุกคนต้องสาบานว่าจะจงรักภักดีเชื่อฟังคิมจองอินท่านผู้นำสูงสุดปัจจุบัน ใครที่ดูหมิ่นท่าน ผู้นำรวมถึงครอบครัว ท่านผู้นำ ในที่สาธารณะมีโทษถึงจำคุกหรือประหารชีวิต ขอบคุณทุกการรับชมครับเราพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ